สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์นัทนะครับ บริษัทสหวิริยาสตีลอินดัสทรี SSI We Love Steel Construction นะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องตัวอย่างสำหรับ การคำนวณแรงลมอาคาร โรงงานอุตสาหกรรมและคลังสินค้านะครับ ก็ตัวอย่างนี้นะครับกำหนดว่าอาคารนี้ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาครนะครับ เป็นลักษณะที่เปิดโล่งนะครับ แล้วก็รูปร่างหน้าตาองค์อาคารเป็นไปในตามรูปนะครับ ความกว้าง 60 ความยาว 60 ความสูงที่ eave height อยู่ที่ 6 เมตรนะครับ แล้วก็ slope ของสันหลังคาอยู่ที่ประมาณ 5 องศา สำหรับการพิจารณานะครับ ก็พิจารณา ระยะที่เราเรียกว่าความสูงเฉลี่ยของสันหลังคานะครับ ก็แทนค่าแทน 5 องศาเข้าไปนะครับ เราพิจารณาออกมาได้ความสูง ทั้งหมดที่กึ่งกลางที่ 2.6 เมตรนะครับ แล้วก็เอามาคำนวณ ความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 7.3 เมตรนะครับ ก็คือเอา 2.6 หาร 2 แล้วบวก 6 เมตร ครับสำหรับในการคำนวณนะครับ สมการที่จะใช้นะครับ หรือ ที่ระบุไว้ในด้านหน้านี้นะครับว่าเป็น net pressure นะครับ สิ่งที่เราต้องการ คำนวณนะครับก็คือ pressure ที่กระทำกับผนังของตัวอาคารแต่ละด้านนะครับ ปัจจัยที่ส่งผลกับ pressure นะครับก็ประกอบไปด้วย 1 ก็คือความเสี่ยงนะครับที่ จะออกแบบอาคารให้แข็งแรงนะครับ ต้านทานต่อแรงได้มากได้น้อยนะครับ ให้ ไม่เกิดการวิบัติเมื่อได้รับแรงเยอะๆนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ก็มีการระบุด้วยค่า importance factor นะครับ ซึ่ง สำหรับตัวอาคารนี้นะครับ มองว่าเป็นอาคารที่ใช้งานปกติทั่วๆไปเป็นลักษณะโกดังนะครับ ที่อาจจะมีคนใช้งานอยู่ก็กำหนดว่าเป็นรูปแบบที่ปกตินะครับ มีค่าประกอบความสำคัญของแรงลมหรือว่า importance factor เท่ากับ 1 ลำดับต่อมานะครับก็คือการระบุนะครับ ความเร็วลมนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับอยู่ในกลุ่มที่1นะครับ กลุ่มที่ 1 มีความเร็วลมที่ 25 เมตรต่อวินาทีนะครับ มีค่าประกอบไต้ฝุ่นเท่ากับ1นะครับ ดังนั้นเราสามารถคำนวณหา pressure นะครับจากความเร็วลมนะครับ ที่เป็นความเร็วลมเฉลี่ย 60 นาทีได้ โดยการนำสมการนะครับ เศษ1ส่วน2คูณด้วยความหนาแน่นนะครับของมวลอากาศหารด้วย specific gravity ที่ 9.81 ความหนาแน่นมวลอากาศที่ 1.25 นะครับ แล้วคูณด้วยความเร็วนะครับคือ 25 เมตรต่อวินาที คูณด้วยค่าประกอบไต้ฝุ่นที่ 1 ยกกำลัง 2 ออกมา ได้เท่ากับประมาณ 40 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ อันนี้เป็น pressure ที่ยังไม่ได้พิจารณาองค์ประกอบปัจจัยอื่นๆ มาพิจารณาปัจจัยที่ตามมานะครับก็คือ exposure coefficient นะครับอาคารนี้นะครับเรามองว่าเป็นอาคารที่ตั้งอยู่ในภูมิประเทศแบบ A แล้วกันนะครับก็ ระบุความสูงนะครับอยู่ในช่วง 6 เมตรถึง 10 เมตรนะครับก็พิจารณาที่ความสูงเฉลี่ย ดังนั้นนะครับก็ได้ค่า CE นะครับ exposure coefficient เท่ากับ 1.0 ลำดับต่อมานะครับ หลังจากที่เราได้ค่าตัวแปรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องการหาต่อไปก็คือค่า CGCP นะครับทั้ง external coefficient แล้วก็ internal pressure coefficient โดยที่ค่าประกอบเนื่องจากการกรรโชกของลมนะครับมีการระบุไว้นะครับในมยผ. 1311 นะครับ หัวข้อ 2.5 นะครับทั้ง 2.5.1 นะครับกไก่แล้วก็ขอไข่นะครับแต่ว่าในกรณีนี้นะครับ อยากจะเรียนว่า เวลาไประบุนะครับ เฉพาะสำหรับ external pressure นะครับก็จะมีการระบุ CG เอาไว้นะครับว่าใช้ 2.0 นะครับแต่ในขณะที่การคำนวณ internal pressure coefficient นะครับ ค่าที่ระบุในมาตรฐานมยผ.จะเป็นค่าที่คูณกันเรียบร้อยแล้วระหว่าง CGI ก็คือ Gust Factor Coefficient นะครับของ internal pressure คูณกับ pressure coefficient ของ internal pressure ในพจน์หลังนะครับอยู่ในตารางที่ระบุไว้ในมาตรฐานมยผ. 1311